มาแกะอีก 2 แพ็ค สำหรับวันนี้ โอ้ยเพิ่งจะว่าง นับเหมือนเดิมนะฮะ ที่เอามาเรียงกันดูว่ามันจะออกตรงไหน เดี๋ยวต้องกรีดอีกดี เนี่ยเอาเรียงตามนี้ครับไอ้ บาร์โค้ดหันขึ้น คัตเตอร์ครับ ไม่คม เอ๊บ มา ลุย โอ้ยกาวติดกันเอง เป็นข้างล่าง เรียงแล้วงง โอเค เจ้าปัญหาแกะก่อนเลย โอ้ยคันลูกตา อะไรเข้าตาหรือเปล่า ต้องเก็บซองนะครับห้ามทิ้ง เนี่ยขาดอีกแล้ว กาวมันนะแหม รุ่นนี้ เทปกาวมันขาดติดนิ้วเลยทีเดียว เนื้อเดียวกัน ฉีกขึ้นมันจะขาดติดมือสิ ปราณีตนิดนึง เอาละ มันน่าจะเอารุ่นเดิมรุ่นเดิมมันเหนียว เหนียวกว่า มันไม่บางอันนี้เหมือนมันบาง บางขาดง่าย ต้องแกะแบบมีศิลปะ นิดนึง ไม่ได้แกะโปเกมอนเลย เวลามีน้อย ได้ทีละหน่อย ของดองจะเพียบเลยตอนนี้ เพราะว่าโอเดนย่ามันเยอะต้องรีบแกะ ไม่รู้มาแล้วป่ะเนี่ย สั่งไปอีกลังหนึ่งมีสิทธิ์มากเลย <laughs> เดี๋ยวต้องเข้าไปเช็ค เผลอๆต้องออกไปเอา ส่วนใหญ่มันจะมากลางคืนเนี่ยไม่รู้มันมาเมื่อคืนหรือเปล่า แต่ข้อความยังไม่เตือนแสดงว่ามันยังไม่มา บางทีไปเอาแล้วอะถึงจะเตือนว่าไปให้ไปรับของ โอ้มีสิทธิ์อาจจะ คืนนี้ ลังแรกยังแกะไม่หมดเลย สั่งลัง3แล้ว ขี้เกียจออกไปหา <laughs> ไม่อะไร ไปแล้วก็เดี๋ยวมันไม่ได้การ์ดพิเศษด้วยต้องไปวัดดวง เก็บเศษก็เจ็บตัว มา ครบ ลุยเลย อยู่ตำแหน่งไหนก็เดากันเอาเองนะฮะ มันมีทั้งบนทั้งล่างเดาไม่ถูก 2 ใบ นี่กรีดถ้าต้องเก็บ ไว้ เอาแรก โอ้ เทปกาว ยังเป็นปัญหาอยู่ต่อเนื่อง เอ้ย Shadow Moon กับ10 Rider ชึบ ขาว ขาวล้วน เดดไลออน เอ้า Shadow Moon กับ RX Shadow Moon มาเยอะเลย การ์ดขาวอีกแล้ว เอ้ย ไอตัวนี้ไม่เคยเห็น Emperor Terror Macro เอ้า มาจินโตเตกุ Sky Rider Emerald มาจิน ได้ใบใหม่ๆเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ใบเอ็น เกือบเฟี้ยงทิ้งแล้ว ขาว ขาวหมด เอามาจินอีกแล้ว เอ้ย นี่ไงอีกา นี่ของ ไอ้ซุปเปอร์วัน จำได้ หัวหน้าใหญ่เป็นอีกา โอ้ย ขี้ตาออก ตาย มันเกิดการระคายเคือง อะไร เฮ้ย เอ้า อะไรเนี่ย ตาเคือง อุตส่าห์เปลี่ยนแว่นแล้วนะ ขาว โอ้ ขาวล้วน โคโลเนลโซนกับ Staff Officer Steel อะไรขุนพลเหล็กอะไรสักอย่าง สตองเกอร์ นี่เขาควาย ขาว ขาวหมด โดลาสเอ้ย อันนี้มาใหม่ แกรนมิวตันบีชอม ดารอมเลยนะ พวกซีครอสด้วย สองอีกแล้วอยู่ข้างบนเนี่ยซองแรกอีกแล้วเหรอ เออเว้ยเฮ้ย เอาซ้ำเดะเลย โอ้ อันนี้ต้องอันนี้แหละ อยู่ข้างบน ซองแรก ซ้ายมือ อีกแล้วหรือ นี่ได้แต่ RS นะ ยังไม่ได้ใบเจ็มๆเลย ขาว ว่าโอ้ RS อีกแล้ว Amazon เหรอ เอาซ้ำเลย โอ้โห ตาย อะไรวะ ขนาดนี้ยังซ้ำอีกเหรอเนี่ย โอ้ เอ๊ะ เมื่อวานจะมีไอ้ใบที่ไม่ได้ โอเค โอ้โห RS มาอีกแล้ว แล้วซ้ำใบเดิมด้วย เฮ้ย รอบแรกแล้วกัน เอารวบตึง รวบตึงไปก่อน เดี๋ยวเราแกะอีกแพ็ค อย่างไว นะ มา นี่ นี่ฮะ เอาบาร์โค้ดขึ้นครับ เมื่อกี้มันอยู่ซองนี้นะ สองทีแล้วนะ อยู่ซองนี้ <laughs> ซองบน ซองบนหนึ่ง มาดูซิว่าจะอยู่ข้างบนอีกหรือเปล่า สองอันแล้วนะ อยู่ล่างหนึ่ง อยู่บนสอง ตึ้งตึ้งตึ้ง อันนี้ล่าง เดี๋ยวจะงง จัดเรียงมัน ลายแกะ โอ้ อเมซอนซ้ำเฉย RS ลายกระจก ยังไม่ได้ SR ประจำลังเลย ยังไม่ออก ขอ SR SR มาสักที TR ก็ได้ ขอกรอบทองหน่อย ให้ดีก็เป็น SSR ไปเลยนะครับ เอาไปขาย ช่วงนี้รายจ่ายเยอะ รายจ่ายมารอเพียบ ขายการ์ดกินดีกว่า โอ้ย อ่ะ 4แล้วเนาะ นี่เขามีขายซองเปล่ากันแล้วนะ เอาไปแลกการ์ด ซองเปล่า100ซอง ยังขาย700ใครไปซื้อวะ <laughs> งง ต้องเผื่อ เพราะไอ้ตัวราคาการ์ดเองก็ไม่น่าจะถึง300นอกจากคนที่ไปหวังที่จะเอารางวัลใหญ่ไง จะได้ figure อะไรพวกนี้มันจะต้องรวม จะต้องเป็นคนที่ส่งมากที่สุด แต่ก็ไม่คุ้มหรอก ไปซื้อเอาดีกว่า figure ที่จะไปแลกทำไม แต่เดี๋ยวมันมีคนที่ซื้อเยอะๆจริงๆอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวไปรอดูว่าที่หนึ่งจะได้ แม่ง ส่งเป็นพันซองแน่ เพราะมันขนกันทีเป็นแบบ10ลัง20ลังเนี่ย สั่งกันแบบดุเดือด กะครบเลยหรือไง โอ้โหรวยจัง รวยจริงๆ ปึ๊บมา ลุยของเรานะครับ แกะข้างบนก่อนดีกว่านี่ไอซองบนนี้ น่าสงสัยแกะอันแรกเลย เอาขาดเลย กู๊ด น่าสงสัย ขาว เอาขาว เอาไม่ใช่ เอามนุษย์ตุ๊กแก เนโอช็อกเกอร์ เก็กโก้ไซบอร์ก แกะจากบนลงมาบ้าง เอ๊ะไม่ใช่ละไม่อยู่บนละ ไม่วิบวับ เอ้าทองเอ้ย ทองมาแล้ว โอ้โหทองดันได้ไอตัวนี้อีก โอ้โหแล้วทองเป็น TR นะครับ ลายกระจก แหมบอกอยากได้ทองปุ๊บทองมาเลยแต่เป็น TR นะ ไม่สุดนี่นะ ซองหมดแล้วเหรอ ไม่ใช่นี่มันซองโปเกมอนนี่ ได้ตัวนี้ฮะ มาสค์ไรเดอร์ชิน อยู่ซองที่2ชินคาเมนไรเดอร์ การ์ด TR ใบแรก เฮ้ย หมดแล้วเหรอ ผมมีอีกไหมเหรอ โอ้นี่ หมดสต็อกเลยอย่างไว อะไรวะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ซื้อใหม่ไม่กี่ตังค์ TR ใบแรกของเรา ที่เหลือก็ไม่ต้องลุ้น ลุ้นอะไร ลุ้น SSR ใช่ไหม ลุ้นได้ตลอด มันออกสองใบได้ อ้าว ไอ้นี่ไอ้ลูกตุ้มเหล็ก ไปไวๆเลย เพราะว่า TR ออกไปแล้ว เอ้า กลับหัวกลับหาง โอ้โห ไอ้นี่ออกมาซ้ำอีก มาแชลอะไรเดมอนอะไรเนี่ย ซ้ำยับ อ้าว กรีดเบาไปไม่ขาด กรีดแรงๆหน่อย ฟับ โอ้โห เฮ้ย นี่มีสี่คน มี <laughs> มาช่วยด้วย ไรเดอร์แมน สามไรเดอร์ปะทะเจเนอรัลจาร์ก ไรเดอร์แมน V2 มาโคร ไอ้งูปะทะซุปเปอร์วัน ซาตานสเนก หัวงู เอ้า ไม่ขาดอีกแล้ว กรีดไม่ขาด โอ้ โอไรเดอร์ มาสไรเดอร์ 1 โอ ซ้ำเก่า ถ่ายมาแฟลชแรงนะ ขาวจั๊วะเลยหน้า ไอชิน คาเมนไรเดอร์ TR ฟึบ โอ้ นี่ซ้ำ เอายักษ์ 10 หน้ามาอีกแล้ว โอ้ เป็น 10 แล้วมั้งเนี่ย โอเค สรุปผลงานเราได้นี่อีกใบ เราได้ TR นะครับ ควรจะมี SR ไหม ควรจะสิ โอเค ว่ากันใหม่